สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เวลาที่คุณสาวๆ มีความรักเนี่ย คงไม่มีใคร อยากจะกลายเป็นแฟนที่น่าเบื่อหรอก ใช่ไหมล่ะครับ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องโดนข้อหานี้กันมาทุกที อยู่ๆ ก็เป็นผู้หญิงที่น่าเบื่อไปซะอย่างนั้น แล้วทีนี้จะทำยังไงกันล่ะ ให้ผู้ชายไม่มีทางเบื่อคุณ แล้วอยู่กับคุณไปนานๆ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ คำตอบแฟนสาวแบบไหนที่คุณหนุ่มๆ จะไม่เบื่อนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ส่วนจะมีคำตอบแบบไหนกันบ้างนั้น ตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่ง ผู้หญิงที่กล้าเริ่มก่อน ผู้ชายอยากให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายเริ่มแสดงความรักกับพวกเขาก่อนบ้าง ไม่ใช่เอาแต่รอให้ผู้ชายเป็นฝ่ายเริ่มอย่างเดียว อย่างเช่น เข้าไปกอดเขาก่อน จูบเขาก่อน และเริ่มฉากรักบนเตียงกับเขาก่อน กล้าที่จะเป็นฝ่ายคุมเกมบ้าง แบบนี้สิถึงจะแซบครับ ข้อที่สอง เดทแบบเน้นสนุกไม่เอาแบบเกรงๆ เพราะคุณผู้หญิงหลายคนจะหลงไหลความโรแมนติกเข้าสายเลือด อยากเดทในร้านอาหารหรูๆ ใต้แสงเทียน เดินเที่ยวห้องแอร์ ซื้อตั๋วดูหนัง มันเอาไปแล้วล่ะครับ แถมยังเป็นบรรยากาศเกรงๆ ที่คุณผู้ชายไม่ค่อยชอบด้วย ลองเปลี่ยนใหม่มาเดทแบบ outdoor ไปไหนไปกัน เฮฮากันทุกที่ สายลุยๆกันดีกว่า คุณผู้ชายชอบกว่าเยอะครับ ข้อที่สาม บอกความต้องการชัดเจน อยากให้คุณผู้หญิงมีอะไรก็พูดตรงๆออกมาเลย ให้ชัดเจน ไม่ใช่เก็บไปน้อยใจ คิดเองเออเองคนเดียว แบบเงียบๆ แล้วหวังว่าผู้ชายจะรู้ตัวเอง พวกเขาซื่อบื้อกว่าที่คุณคิดครับ ช่วยตรงๆกับเขาหน่อยได้ไหม ขี้เกียจเดาครับ ข้อที่สี่ ผู้หญิงที่ชอบลองของใหม่ไม่จำเจ เพราะผู้ชายเป็นเพศที่ชอบความหลากหลายครับ หากคุณยังทำตัวจำเจ เขาก็จะเบื่อเอาง่ายๆ ลองลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวแบบใหม่ สรรหากิจกรรมใหม่ๆ มาทำกับเขาเสมอ อย่าทำให้เขาคาดเดาคุณถูกว่าคุณจะทำอะไรต่อไป หากมีชั้นเชิง และทำเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เขาบ้าง รับรองครับว่าเขาไม่มีทางเบื่อคุณอย่างแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สี่ คำตอบแฟนสาวแบบไหนที่คุณหนุ่มๆจะไม่เบื่อจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาคุณสาวๆครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็เอาไปใช้กันแบบด่วนเลยครับ จะได้ห่างไกลจากการเป็นแฟนที่น่าเบื่อกันสักทีครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ